มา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 
ใครคือหัวหน้าใหญ่พ่อ
ยูทูบเบอร์นี่เพราะว่ามันเป็นของขวัญ
คลิปนี้
ให้ใครพ่อ
ปฏิทินปีใหม่
ให้ใครพ่อ
ปู่เซอร์ไพรส์ให้อะไร
ให้หัวหน้าละหัวหน้าจิมมี่ละ
ฮะ โอ
หัวหน้าจิมมี่ โอ
ใครให้ปฏิทิน
้
เอาติดใส่บ้านในปฏิทิน
ใครให้
โอ
ปีนี้
ปฏิทินปู่
้
ปู่คะใครให้ปฏิทิน
แหม่มทกส
แม่มพกส
เดี๋ยวจะกราบเดี๋ยวจะ
เก็บเก็บไว้เยอะ
เดี๋ยวจะกราบแปดนาทีนะปู่
เออเอา
จ้ะลุงจิมอยู่ให้ถึงแปดนาทีเด้อกราบตรงนั้นอ่ะ
โอ้ย
เอามาเป็นเพราะว่ามือน่ะจมว่าบุมี
อืม โอ้สวยมากสวย
ก็
ปฏิทิน
มาก เป็นรูป
ก็เราก็จะเอาค้างไว้
ในหลวงเป็นรูปในหลวง
กลางๆเลยเนาะ
ในหลวงรัชกาล
เอาไว้ห้องที่แล้ว
โอ้รัชกาลที่สิบ
ห้องที่แรกเป็นห้องไทยบ้านนอกเอาไปเลยให้ไทยบ้านนอกก่อน
เออเอาใส่ห้องนั้นเลย
เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนเป็นหัวหน้าแล้ว
เรือห้อยห้องที่แล้วเอาใส่ห้องที่แล้วเลย
ครับ
โอ้เขาจะไปใส่ห้องแรกเลยนะคะเนี่ย
ที่แล้ว
โอ
เออ
เอาใส่ห้อง้ที่แล้วเอาหายใจห้องที่
แล้วก็เปิด
ห้องแรกนะคะ
แล้วว่าซั่น
ห้องที่เสร็จ
แปะไว้ส่วนรวม
เปิดเดิน
เรียบร้อย
ดีไหม
บัญชีเลย
แล้วเนาะ
แปะไว้ส่วนรวมดีกว่า
นี่นะคะ
เพราะว่าแต่ละ
เอามามา
พศ
ห้องไม่มี
ปูผ่อง
นี่แหละ
ปฏิทิน
ปีนี่แหละเอา
เซอร์ไพรส์ ลุงจิม
มา ใครใครมีลวดเอาลวดมา
เอา
ลุงจิม
เอาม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 า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
ลุงจิม
ไป
มีมีสายสายอยู่
ก็ยืน
เดี๋ยวมอบให้ใครต่อ
มันก็ได้
ลุงจิมยืนไว้ตรงนั้นแหละ
ไม่
ก็ยืนถืออย่างนั้นแหละ
มาเก็บก่อนเก็บก่อนหันเพราะว่ามันยังบอกยังบอกปลอดภัยมองนี่
เอ้าบ่
ปูผ่อง
มันของสูง
อ่านะคะ
สะ
บ่
ลุงจิมนำมามอบให้
ของสูง
ก็นั่นแหละ ก็ลุงจิมยืนถือไว้
ปู่นะคะแต่ปู่ไม่ยังไม่ได้รับ
ก่อน
เอาเอาไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
ปฏิทินเนาะ
แต่มองนะมันแล้วแล้วใส่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่ายังไม่เสร็จ
มันยังไม่มาตรฐานพ่ออ่ะ
แล้วแล้ว
ยังไม่เสร็จนะคะเอฟ
ฝากแอนดูแลต่อ
ซี ทุกคนนะคะ
ใส่ได้แล้วแล้วตัวนั้นมันแล้วแล้ว
แหม ไปมาไปมาไม่ได้หนูต้องไปนู่น
อ้าว
จ้ะอยู่นี่แหละ
นั่นไงพ่อก็
เอาเลยใส่เลย
อยู่นี่
ห้อยไว้ไงนะ
ใช่
อะไรเครื่องเจ้าสูงสูงพุ่นของสูง
อ่านะคะ
น่ะลุงจิ
อันนี้
เดี๋ยวมอบ
มก็จะ
ก็
แล้วก็หา
ให้พ่อต่อแล้ว
ห้อง
แนวง่อยขึ้น
แอดแอนนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ก็รอฉาบด้านในนะคะเนี่ยค่ะ
หาลวดไปใส่แม่กันบ่มั่นใจก็ได้
นะคะ รอฉาบด้านฝั่งนี้นะคะนี่ฝั่งนี้นะคะ
ช่วยกันลวดบ่มีบ่
แล้วก็ฝั่งข้าง
เอาไว้ในห้องเลยอยากคนหลับ
นี่ค่ะ
เอาไว้สูงๆเลยอัน
ก็ รอช่างนะคะ
มาเดินมาป้าไทยบ้านเดินมา
อ่าวันนี้ฝนตกด้วยนะคะ
ไปไปเดินไป
วันนี้ฝนตกด้วยก็เลยยังไม่ได้ฉาบเนาะ นะคะ ยังไม่ได้ฉาบแล้วก็ยังไม่ได้ใส่หน้าต่างนะคะ
เออยังบ่หนึ่งต่างบ่ทันได้ต่าง
จ้ะ นะคะถ้ามีไฟมีน้ำก็คงจะย้ายมาค่ะนะคะ ก็จะมาใส่เต็นท์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแคร่มาด้วย นะคะ เดี๋ยวยกแคร่มาใส่แล้วก็ใส่เต็นท์กลางนอนตรงนี้เลย
เอาถือไว้ แอนนี่ถือไว้ให้ผม
นะคะ เพราะว่าเอสเอ็นจะไม่นอนพื้นนะคะ
ถือไว้ถือไว้
ต้องเอาไอ้แคร่มาใส่ให้มันสูง
ก็นอนพื้นก็บ่ได้เราก็ปูนดูด
รถเร็วแรง
ไม่ได้
เลย
นี่
ไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่ามันมีรูพ่อเพราะมันมีรูอยู่เนี่ย
หลังหลังหลังด้านหลัง
เนี่ย
ด้านหลัง
นะคะมันมีรูค่ะ
โอ้โห เอาแล้ว แล้ว
ลักพาตัวนิกกี้
ไปเลยนะครับ
โอ้โห ไปแล้วนะ
อื
ขึ้นรถเลยนะ โอ้โห
ม
โดนอุ้มนะครับคลิปนี้
นิกกี้โดนอุ้ม
ไปเลยนะครับ
นิกกี้โดนอุ้ม
โอ้ยจะปล่อยผมให้ดีแล้ว
นิกกี้โดนอุ้มนะฮะ
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาทำงานกันอยู่นะคะ ก็ยังจะมีอะไรที่ระเกะระกะนะไม่เป็นไรเนาะนะคะ เดี๋ยวพอให้ตรงนี้เคลียร์เป็นบ้านมีอะไรเข้ามารับรองสะอาดแน่นอน
ค่ะ
มีต้นไม้มาวางหน้าบ้านมีอะไรเงี้ย
สวยงามเนาะ
เออเอสเอ็นก็จะเอาต้นไม้มาวางหน้าห้องนะคะซื้อแบบกระเช้าต้นไม้มาใส่ตรงหน้าห้องนะคะอยากให้สวยงามตื่นเช้ามาเห็นภาพบรรยากาศทำความสะอาดล้างห้องน้ำยูทูบเบอร์เพื่อนยูทูบเบอร์มาก็ได้ใช้โอ้ยหอมสดชื่น
อืม จ้า
นะคะจ้าอย่างน้อยมันต้องมีผู้หญิงคอยดูแลอยู่ตรงจุดตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อืมเหมือนเราอยู่บ้านเราเนาะ
ขาดแม่ทัพ
เดี๋ยวตรงนี้จะต้องสะอาดครัวอะไรก็ต้องสะอาด
ขาด
นะ
ค่ะ
แม่ทัพบ่ได้เด้
จ๊ะก็จะดูแลจ้ะนะดูแลอยู่แล้วนะคะจ้ะ
จ้า ดูแลมาแล้วเนาะแอนเป็นคนที่
อืมนะคะ
ดูแลได้อยู่แล้วค่ะแม่บ้านไม่ได้นะคะสำหรับ
นะคะ อ่าเพราะว่าบางทีหญ้าเยิงขึ้นมาเต็มเลยนะคะเอสเอ็นก็เครื่องตัดหญ้าอยู่นี่เลย
ห้องนี้เนาะ ใช่
อ่า เดี๋ยวมีเครื่องตัดหญ้าไว้ในห้องเลย <laughs> หรือไม่ไว้ข้างๆนะคะแล้วเราก็พอหญ้าขึ้นเราก็ไปตัดเลย
ตัดเลยเนาะอืมตื่นเช้ามา
อ่านะตื่นเช้ามาเราก็ไปทำงานเลยนะใช่ไหมกัปตัน
อ้าว
อ๋อใช่ก็ได้ครับ
ใช่ก็ได้
<laughs>
แล้วทำไมต้องมีใช่ก็ได้ครับกัปตัน
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้โหไม่ นี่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 ห้องใครอ่ะเหมือนเอาเตียงเตียงอะไรอะมานอนอ่ะ
<laughs> ใครเนาะ
น้องปอนเป็นคนพูดเองเลยนะ โอ้โห โอ้โห
เอ้ย
ไม่รู้ว่าห้องใคร
แอดแอนมีแบบนี้หรือยังครับ
นี่เตียงใคร
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ผมบินไปแล้ว
โอ้โห
มองแทบไม่ทันเลยบินไปเร็วมาก
อุ้ยเดี๋ยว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 ลุงจิมมี่ไปไหนลุงจิมมี่ไปไหน
มันก็
ลุงจิมมี่
เนี่ยช่างพงมาแล้ว
<laughs>
โอ้เสร็จเอ้าเสร็จไวจัง
นะ
เสร็จไวจัง
ใครจะไปทำงาน
โอ้เปลี่ยนภาพแปลกๆนะนี่
บอล ปิดเลยปิดห้อง
นะ
ใครจะไปทำงานล่ะทำแป๊บเดียว
ตอนนี้
แป๊บเดียวก็มาแล้วอาบน้ำ
จิม อุ้มนิกกี้
ซักผ้าซักผ่อน
ไปหาหมอ
จะลงเดิน
พี่มนาก็มาพอดีเลย
ไปแล้วนะคะนิกกี้ไปกับลุงจิม
ไปไหนกันมาครับ
ไม่ได้ซักผ้าด้วย
แล้วนะ
ใครไปกับพี่จิมมี่
นิกกี้
ไป
โอเคกลับบ้าน
ไปไหนมาพี่
นิกกี้ไปแล้ว
ที่ ไปอยู่ในรถ
เอาพี่มานาก็ไปกับเขาเหรอ
หลบฝนเพิ่งมาเอ้า
อ๋อ
ไปหลบฝนเพิ่งมา
ไปลงฝนเพิ่งมา
ใครก็ไปหลบฝนไม่รู้ว่าฝน
นึกว่าไปขายสเปรย์มานา
จะตกเนาะ
ครับตลาดนัด วันนี้มีตลาดนัดนะ เอาไปลงแถวเทศบาลกลุ่มนะข้างๆบ้าน
ป้าต้องกัดหัวพ่อเด้อ อีกแล้วนะคะ จะไปเดินตลาดนะกับปอน
ฝนจะตกอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้วนะคะ
นี้เราก็นั่งอยู่เมาะๆแมะๆแถวนี้นะคะ
อยู่เมาะๆแม่ๆก่อนเนาะ
เรายังไม่ได้มีงานอะไรทำนะคะ
รถไฟมาขวดได้อะไรนะพี่เดีย
ฝนก็ตกตกนะคะมาไม่ทันเลยเนาะมา
ถ้าคุณน่าจะกับกางเกงนะ
มาเร็วมากเลยฝน เรายังไม่ได้ตั้งตัวนะคะฝนก็
ถือว่าเราได้พักผ่อนนะ
รีบมาโดยเร็วเลยนะคะฝนตกหนักนะคะวันนี้ค่ะว่าจะท่วมที่เราเอาน้ำออกเนาะแต่ก็มันก็ ยังดีเนาะที่ยัง มีสูงสูงอยู่มีที่หลบฝนนะคะ
กันเริ่ม ไหม้แล้ว
มีที่หลบฝนนะคะพากันวิ่ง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 เข้ามานะคะแล้วก็
เพราะว่าแม่ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลย
ที่ พักเรียบร้อยเนาะ
ไหม้แล้ว
นี่นะคะค่อยพากันนั่งเมาะๆแม่ๆนะคะฝนก็กำลังนะคะฟ้าก็กำลังร้องอีกเนาะ ตอนนี้เราก็ จะอยู่ที่นี่เมาะๆแม่ๆนะคะยาว
มันใส่เสื้อแล้วมัน ไม่ได้ได้ถอด
อย่าตกแรงเด้อฝนนะคะถ้าตกแรงคงจะไม่มีที่อยู่เนาะบางท่านก็ขึ้นรถนะคะหลบอยู่บนรถนะคะ
มันจะรัดจน
ปั่นสวนสภา
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
จะหัด
ได้แล้วนะคะมีปฏิทินนะคะพระเจ้าอยู่หัวนะคะมาอยู่ด้วยเนาะ
เออใช่ใช่แกคิดเหมือนแม่เลยเอาขวดใหญ่ๆเนาะ
ตอนนี้ก็ คงจะสบายแล้วค่ะ นี่เอาไว้ห้องแรกเลยนะคะเราจะเอาไว้ห้องแรกเลยเนาะ
ไฟออกแล้วอ่ะกัปตัน มืดแล้วอ่ะ
นี่ค่ะ
กลับไปแม่ก็เลยเอา
กลัวกลัวกลัวนิกกี้ก็ไปแล้วนะคะเนาะ นิกกี้ก็ไปแล้วนะคะ
ยังมาอยู่หรอก
มาอีกสิมาอีกดู
ปวดปวดมาก
อืมหุ่นฟ้าน่ะเป็นตามาอยู่ได้ล่ะ
พอมาต่อยก็เปลี่ยนซิม
ออกแล้วรถใหม่ป้ายแดง
แล้วก็กลัวก็มาหลบอยู่ที่นี่กันเนาะ หลบอยู่ในห้องนี้ก็ได้นะคะ ถ้ากลัวฝน นี่นะคะ
ถ่ายคลิปอะไรกันเหรอ
เครื่องใช้ห้องนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเนาะ วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
เอาเลยสองนาทีจะเอา
นี่นะคะเราก็อยู่เมาะๆแมะๆ
เอาป้าแตนไปไหนนะ
ป้าแตนก็อยู่โน่น
อู้ หนาวเลยนี่เนาะ
หนาวแล้วฝนตก
แม่ตอม
ก็ดูดิ
ป้าแตน
อุ้ย ดูดิตัวอะไรไม่รู้
ป้าแตนก็อยู่ทางโน้น
หมายถึงอันบนหรืออันล่าง
ป้าแตนอะไร
ตัวอะไรเออตัว
ตัวอะไรไม่รู้
โอ้ยนางแค่เปียก
ป้าแตนถามทำไมไม่ตั้งหน้าต่างรอ ไม่ติดหน้าต่าง
ฮะ ไม่มีใครมาตั้งให้
<laughs>
ไปได้ไงคนตั้งไปตามดินอยู่
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
คนตั้งไปขับรถไถ
ห้องนี้เนาะยังไม่ได้ตั้งหน้าต่างเนาะ ป้าแตนก็เลยบอกว่าทำไมไม่ตั้งหน้าต่างเนาะ
คนตั้งไปขับรถไถก็เลยไม่ได้ตั้งแล้วปู่เนาะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งหน้าต่างก็จะ
โอ้ข้าวสวย
อยู่ตรงนี้เนาะ
ฮะ
โอ้ข้าวเยอะมากเลยนะคะ คงจะกินไม่หมด
ไปเกาหลี
อันนี้ตำบักหุ่ง
โอ้ยมันเยอะ มัน มันไม่กินไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าตำตั้งนานแล้ว
โอ้แล้ว
มีไก่มีปลาอยู่ด้วยนั่นถ้าจะกิน
ช่วยดันช่อง
มีอะไรนะแม่
ขนาดนั้นก็ยังจะให้พี่ทำให้เหรอ
ปลาย่างแล้วก็ไก่
พี่พูดผิดหรือเปล่า
นั่นแหละ กินได้กินได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ โปรหนึ่งถึงโปรห้าของ ที พี Skin นะคะ หรือว่าจะเป็นซีบัคทอนพัทเบต้ากูแคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ